สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมา เก็บหมากพุนจ้ะมากับอาณาจักรกับหมู่พูนอยู่พูนอาณาจักรก็นั่งถ่ายอยู่พูนจ้ะ จะมาเก็บอัน หมากพุนไปดองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุนฝรั่งเบิ่งมันยังบ่สุกเด้อจ้ะ ใส่ล่ะ นี่นี่ มันยังบ่สุกเด้อจ้ะแต่ว่า จะเอาไปดองเบิ่งปีแรกของฝรั่งฝั่งโขงจ้ะได้ยินแต่เขาว่าเอาไปดองมันแซ่บพะนะ ปีนี้ฝรั่งฝั่งโขงก็เลยสิลองเอาไปดองเบิ่งจ้ะ ทุกเทื่อเห็นแต่เขาอัน กินสุกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงเคยเก็บแต่อันกินสุกเนาะนี่ ลูกพรุนดิบจ้ะ ลูกพรุนดิบหลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเลียวเห็นบ่เต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ ซักลากอยู่ หลายแท้หลายว่าจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งฝั่งโขงจะพาเก็บไปดองเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่ เต็มเลยจ้ะ หลายคักคันสุกนี่คือสิคักเนาะ เปิดเต็มเลยจ้ะ นี่น่ะ บ่ต้องเก็บไปหลายจะเอาไปแต่อันพอดองนี่นี่จ้ะ มันอันนั้นเอาไว้ให้มันสุกแล้วก็สิมาเอาใหม่ ได้แล้วมีอยู่ นี่จ้ะ ผลไม้อัน ผักเริ่มห้วยผลไม้ก็เริ่มออกเลยจ้ะเด้อผลไม้เต็มเลยบาดนี้ ผลไม้หลายขนาดจักน้อยกะแอปเปิลเด้อจ้ะ จักพุ้นสุกพุ้นอันเหลืองพุ้นอันนั้นม่วงบาทนี้ แล้วก็ แอปเปิลจ้ะ สารพัดผลไม้บาทเท่านี้ ผลไม้ออกแล้วแล้วก็ จะเฮ็ดเด้อจ้ะบัดนี้ผลไม้ออกแล้วแล้วก็เฮ็ดเด้อบัดนี้ นี่ เก็บผักผักห้วยแล้วก็ เก็บพุ้นต่อจ้ะผลไม้ป่าผลไม้ของฟรีมีที่ฝรั่งเศสจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเยอะแยะ สิดูกินบ่เท่านั้นล่ะจ้ะผลไม้ หลายหลาย จักหน่อยป้อม โอแอปเปิลออกนี่หั่งหลายจ้ะแอปเปิลมีตั้งแต่ลูกน้อยฮอดลูกใหญ่พู้น มีทุกลูกทุกแบบ แอปเปิลน้อยเอามาตำแซ่บแซ่บจ้ะแอปเปิลน้อยก็สิรุ่นประมาณอันหมากพรุนนี่ล่ะจ้ะ เด้ เป็นหน่วยจั่งซี้จ้ะมันยังดิบอยู่ เอาไปดองได้จ้ะ เห็นอันคนไทยเพิ่นว่าดองแซ่บฝรั่งฝั่งโขงก็เลยจะลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีบ่ เด้ ครั้งแรกเคยเก็บกินแต่สุกจ้ะ เต็มต้นซากลากอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋าป๊าดบ่อยากพากพู้นน่ะอิหยังมาไปดกกระเดี้ยกระด้อแถวงานี่น่ะเบิ่งเบิ่งนี่สิซูมได้บ่มันสะท้อนแสงบ่พู้นน่ะป๊าดเต็มซากลากอยู่น่ะจ้ะเขียวๆน่ะแม่นเบิดอ้อยต้อยมาเบิ่งพู้นน่ะเบิ่งงานั่น <laughs> บาดอุเบื่อหลายเนาะแต่สะอ่อนบ่พู้นน่ะ
อืม
ตั้งซากลากขึ้นไปอยู่
ถ้ามันสุกกูจั่งสิสิ
ฮะ สุกนี่คือสิงามเนาะ
อืม
อันนี้มันอันมันอันนั้นนะมันดิบแล้วมันก็เหลียวบ่เห็นนำแต่ก็หลายหลายอิหยังมาไปดก
กัดกูกัดกินบางอย่างนี่ส้ม
ดกแท้ เออส้มมาแล้วมันยัง
เอาเอาไปจ้ำกับพริกเกลือค่ะส่งสิได้อยู่
เฮ็ดพริกเกลือแม่นบ่
อือจักแล้วแล้วแต่มึงแหละเนาะ
ตาตาสุเรามาเอานี่บ่
เรานี่ไปกระถุงหนึ่งก็พอเราบ่เอาหลายเราไปดอง
เออ
กูเราไปกินมื้อวานนี่โหดกูว่าพอดีกูเซาเหงานอนนี่เต็มเลย
เบิ่งสิไปเอาทางนั้น เลือกเอาหน่วยงามๆนี่
เลือกเอาเองโลดกูบ่เอาดอก
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปเบิ่งอีเอกให้แหน่
เอามันก็ดังอยู่หั้นมันก็เห็นอยู่
เออเขาสิมาลักหนี
โอ้ย
ห่วยเขาสิมาจมหนี
มันบ่มีดอก
อาณาจักรนั่งอยู่นอกพู้นจ้าผู้เดียว
อยู่ อยู่เมืองฝรั่งบ่มีดอก
บ้ามีแหล้วเนาะก็ซั้นเขาสิประกาศลงโอ้ยสะอ่อนเด้มันคือบ่เห็นชัดล่ะย้อนแสง
มึงลองมาถ่ายเบิ่งดู
ไปทางนั้นก็บ่อยากออกไปมันอั่น
ย้านคนเห็น
ตึกเขาอือตึกเขาอยู่แถวนั้นบ่อยากไปให้เขาเห็น
เราสิหาหมาไปกินซื่อๆ
เอาไปแหมเอาไปซั่วเบิ่งเด้ไปซั่วเกลือเบิ่งเอาไปดองเอาไปกินกับเกลือได้เบิดนั่นตั่วโอ้ยโอ้ยหล่นเห็นอั่นเพิ่นลงอยู่ Facebook น่ะจ้ะเพิ่นหั้งเอา
มากเดียวกันบ่แม่นติ
เอออันเดียวกันเขาหั้งเอาหลายเอาไปดองว่าซั้นอันเดียวกันนี่ล่ะมักพรุนอือนี่ล่ะเขาฮ้องลูกพรุนคันมันสุกน่ะหั้งเป็นตาเบิ่งกว่านี้ก่อนตรงเห็นมันงาม
แม่นบ่ล่ะติ ตักเรียนบ่อยู่มันเอาไว้
สิถ่ายรูป
มันของหาแม่อยู่
เบิ่งงามแท้งามว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลูกพรุนฝรั่งนะคะต่ำๆจ้ะลากขี้ดินอยู่
เดี๋ยวกูสิพามึงไป
เต็ม
วี ที เอส เขาโทรมาว่าสิไปบ่แว่บ่บ่
ไปไส
ไปเก็บมากันนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ไกล
โอ้คันเก็บหมากพรุนอยู่ใกล้ๆก็มีบ่อึดบ่ไปไกลดอกอยู่สวนใดก็มีหมากพรุนกับหมากปอมน้อยเราน่ะหมากปอมน้อยเราหั้นก็หลายได้สวนเราสวนเดียวก็พอแล้วบักปอมน้อยน่ะ
โอ้สวนเดียวนั่นก็แม่น
อืมสวนเราสวนเดียวแล้วฮ้องสวนเรา <laughs>
ไปกิน โอ้ตัวนี้เป็นเอาต่อยแปดหน่วยหกหน่วย
งาม คันสุกนะสะอ่อนนะต้นนี้นะคันสุกนะ เลือกเอาแต่หน่วยงามๆตรงๆ
ว่าสิชวนมึงไปสวนดอกกุหลาบมึงก็บ่ไปแต่ว่าเสียเงินได้เลยค่าเขา
บ่ไปสวนดอกกุหลาบบ่มักดอกกุหลาบบ่มักดอกกุหลาบ
ฮะ กูบ่มีหมู่ไปน่ะ
สวนดอกกุหลาบเสียเงินเข้ายังสิไปอยู่นี่จ้ะ
เอามันงามเด้เฮ้ย
สวนทิวลิปใครล่ะบ่สวนกุหลาบ อยาก
มันผูเป็นโค้งเป็นหยังเลยที่
ว่า
เขาส่งมาให้กูเบิ่งกูไปเบิ่งแล้วตอนนั้นบ่ทันออกนี่มันออกแล้วบัดกูบ่มีคนไปนำกูชวนไปมันก็บ่ไป้
โอ
ไผก็ว่าท่าท่ากูสั่งบัดแล้วบัดมันเช้าบ้านแล้วโทรมาหากูดีๆกูก็เลยด่าซ้ำซะ
นี่งามคักจ้ะโอ้ย แต่หน่วยงามๆสะออนหลาย เทิงเก็บเทิงเว้าจ้ะเว้าบ่หยุดมันก็งามหั้นเดะสิเฮ็ดจั่งใดพู้นต้นมัน พู้นน่ะ แม่นหมดจ้ะ
กูก็เป็นบ้าว่ามัน
พู้นน่ะงามอีหลี
กูเก็บก็เก็บไป
ซากลากอยู่อยากให้เห็นกับตาจะเห็นกับตามันดกอีหลีเดะพู้นน่ะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ข้างนอกอาจจะบ่เห็นคืออยู่โอ้เบิ่งอยู่ในกล้องอาจจะบ่เห็นคืออยู่ข้างนอกจ้ะ
ที่ที่เป็นจุ่มที่มันหลายไป
แต่ว่ามันหลายอีหลีเดะเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่
โอ้ยที่ยังเป็นกลุ่มเต็มเลยมันบ่สิ
โอ้ยสะออนแรง เก็บจั่งใดก็บ่เบิดดอก หลายอุบาทว์ แต่ว่ายื้อบ่ถึงอยู่เทิงพู้น
โอ้ยช่างมันกินตำก็บ่อึด
เอาแต่อยู่ลุ่มนี่จ้ะ เด้ หลายอุบาทว์อยู่ลุ่มก็ได้ บ่อึด นี่หน่วยมันจะเป็นจั่งซี้จ้ะ เออจักหน่อยก็เอาองุ่นออกแล้วเดะนี่ จะพาไปเก็บองุ่นมาดองเด้อ องุ่นแซ่บแซ่บดององุ่นน่ะ พรุนก็จะดองคือองุ่นนั่นล่ะก็จะแซ่บคือกัน ดององุ่นนี่แซ่บอีหลี ดองแล้วเรามาโรยพริกเกลือ แซ่บคัก
ออก
หลายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่ง พู้น พู้นน่ะ ซากลากอยู่พู้น นี่ นี่ นี่
มันปีนกินน้อยนี่
นี่ สะออนความงามของเพิ่นจ้ะ สะออนหลาย
กูอยู่ไกลเชื่อแล้วกูบ่มาเก็บจักเทื่อหาก็มาเอา
อือ นี่ อันอยู่สูง อันนั้นอยู่สูง แต่ว่าคันอันหน้ามันสุกนี่เขาก็เอาไม้มาฟาดเดะนี่เนาะ
จักแล้วเขาก็สิมาต่อยเอากูกูก็บ่รู้กูบ่ได้มาเอาจักเทื่อเขาก็
เขาต้อง ต่อยเอาล่ะเนาะ เพราะว่าอั่น พวกอยู่ใกล้นี่เขาก็ต้องมาต่อยเอาล่ะ ไปซื้ออยู่นำตลาดเขาซื้อแพงเดะนำห้างน่ะ
เออมันมันมันสุกแล้วแท้
อือบาดสุกแล้วอยู่ตาอยู่ห้างนี่แพงเดะ คนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาก็มา อั่น ต่อยเอา นี่จ้ะ นี่
อืมสีม่วงมันงามกว่าแหละกูก็
สีม่วงก็มีเด้ออันนี้
อืม
หลายเติบแล้วเด้อจ้ะพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยเด้อพุ่นน่ะได้หลายแท้หลายว่าละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
กูไปเก็บไปนั่นล่ะ
ดองนี่จั่งใดก็กินบ่เบิดดอกจ้ะพุ่นน่ะ เห็นบ่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
เห็นแล้วมันสะอ่อน
เดี๋ยวไปไสก็เห็น เต็มซากลากอยู่จักสิเอาหน่วยใดดีเลือกเอาหน่วยตึงๆเลือกเอาหน่วยตึงๆงามๆมันบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะมื้อนี้ก็อากาศครึ้มพร้อมครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกมื้อนี้ก็ได้จักคือฝนสิตกจั่งใดบุเด้ได้หลายเติบมาเบิ่งต้นมันสิพาเบิ่งต้นมันเป็นจั่งใดนี่ต้นมันเป็นจั่งซี้พุ่มเดียวอ่างยางอยู่อ่ะทางนั้นก็ตึกเขาพู้นน่ะ ต้นเพิ่นก็งามงามอยู่ต้นเดียวหั้งหลายอุบาทว์อุเบื่อเด้ต้นเดียวพุ่มบักใหญ่ มันอันนั้นเด้อจ้ะ มันลูกน้อยมันมีรสชาติอันออกเปรี้ยวๆจ้ะ เพิ่นเปรี้ยว ต้องเอาไปดองกินกับพริกเกลือจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ลูกพรุนของเราได้เยอะเลยจ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ว่าวันๆจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหน วันนี้พามาเก็บลูกพรุนไปดองจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหน้าผักหมดก็เก็บผลไม้จ้ะผลไม้หมดแล้วก็เห็ดต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ